ดูเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่นะครับที่มีขึ้นนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดระนองนะฮะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีท่านต่างๆเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลงพื้นที่ไปทำอะไรเขาบอกว่าลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจสอบแล้วก็ตรวจตราความคืบหน้านโยบายต่างๆของรัฐบาลนะฮะแล้วก็ตรวจราชการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันด้วยก็คือกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองแล้วก็สตูลครับโอกาสนี้ก็จะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การใช้จ่ายในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้นะครับส่วนบรรยากาศเป็นอย่างไรแล้วก็การลงพื้นที่ของรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยภาคธุรกิจเขามีข้อเสนอแล้วก็แนวทางที่จะพูดคุยกับรัฐบาลกันอย่างไรนะครับพูดคุยกับท่านกรรณิกาเอี้ยวตระกูลประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเขต10นะครับจะมาคุยประเด็นนี้กันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเขต10นะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ระนองเป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ในการดูแลของท่าน
ค่ะ
การประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดระนองค่ะ ทางภาคธุรกิจค่ะ ในฐานะตัวแทนมีข้อเสนอหรือว่าเรามีแนวทางอะไรที่จะคุยกับรัฐบาลไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็สำหรับจังหวัดระนองเองนะคะก็เรามีความเรายินดีแล้วเราก็ดีใจมากนะคะที่
ค่ะ
ครม.สัญจรรอบนี้นะคะคณะลงที่จังหวัดระนองซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะในโซนอันดามันนะถือว่าเป็นน้องเล็กนะคะรอบนี้ทำให้จังหวัดระนองเราคึกคัก มากนะคะแทบจะบอกว่าโอ้อยากให้มีการจัดประชุมแบบนี้บ่อย
ค่ะ
ครับ
บ่อยๆนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักร้านอาหารต่างๆในจังหวัดระนองซึ่งตอนนี้ก็เดินทาง คณะเดินทางเข้าพื้นที่มาตั้งแต่วันที่18 19นะคะล่วงส่วนล่วงหน้าบางส่วนนะก็เราก็มีความยินดีแล้วก็ดีใจกันเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวระนองนะคะตัวพี่เองในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ของเขต10ซึ่งก็มีระนองชุมพรสุราษฎร์ก็เราก็มีระนองอยู่ข้างในเนาะก็ เราก็ผลักดันในหลายๆโครงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมโยงเส้นทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ท่าเรือนะคะที่จะเป็น ในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวนะคะแล้วเราก็ด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานหรือว่าเศรษฐกิจด้านต่างๆที่ทางคณะลงมาพบเราวันนี้แล้วในเรื่องบิ๊กโปรเจกต์เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของแลนด์บริดจ์
ครับ
นะ
ค่ะ
หลายท่านคงทราบว่าอ๋อเรามีโครงการใหญ่ซึ่งทางจังหวัดระนองกับจังหวัดชุมพรจากอ่าวไทยสู่อันดามันนะคะก็จะเป็น ในภาคของท่องเที่ยวเองนะคะเราก็เห็นด้วยกับโครงการนี้นะคะแต่ว่าอยากให้มีการศึกษาในเรื่องของรอบด้านนะเพราะยัง มีในหลายๆภาคส่วนที่ยัง พยายามที่แบบยังทำความเข้าใจกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือในเรื่องของด้านการประมงต่างๆของพื้นบ้านนะคะก็อาจจะมีจุด เล็กน้อยนะคะที่ทางรัฐบาลต้องให้ข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้นะคะเพราะว่า สำหรับพี่คิดว่าโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยถ้าเกิดขึ้นนะก็จะเกิดการจ้างงานนะคะในหลายๆด้านแล้วก็โครงสร้างอย่างอื่นก็จะตามมาเศรษฐกิจ ก็จะตามมาที่จังหวัดระนองแล้วก็จังหวัดข้างเคียงแล้วก็คิดว่ามันไม่ได้พัฒนาแต่ระนองอย่างเดียวนะเพราะว่าโครงการแลนด์บริดจ์ตัวนี้มันน่าจะเป็นพัฒนาเป็นระดับประเทศนะคะที่จะเชื่อมโยงด้านการขนส่งด้านต่างๆแล้วก็ท่องเที่ยวเองก็จะสะพัดไปด้วยนะคะเพราะว่าเราท่องเที่ยวเราอยู่ได้ด้วยกำลังคนนะคะที่มาเยือนจังหวัดเราอะค่ะ
ค่ะ
ครับก็ ทางด้านท่านนายกนะฮะท่านก็บอกว่ามีความตั้งใจที่จะเร่งรัดพัฒนาศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานแลนด์บริดจ์ตรงนี้ให้เป็นจริงให้ได้นะครับแล้วเห็นว่าจะมีการรับฟังเสียงสะท้อนของโครงการแลนด์บริดจ์ในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะมีโครงการมีเราก็อยากจะเชิญชวนจริงๆแล้วอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะคะเข้าไป แสดงความคิดเห็นในทุกเวทีที่ทางรัฐบาลจัดนะคะเราไปชี้แจงเราบอกส่วนได้ส่วนเสียส่วนที่เราต้องเสียส่วนที่เราต้องได้กันเหมือนกับเราออกมาพูดคุยกันนะคะเพื่อหาแนวทางในจุดที่บกพร่องในจุดที่แบบว่าเราต้องแก้ไขอะไรประชาชนได้ อยากได้อะไรตรงไหนอะค่ะจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนออกมานะคะเพราะว่า ถ้าเราจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรถ้าเราไม่ออกไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราก็อาจจะต้องมา นั่งเฮ้ยทำไมวันนั้นฉันไม่พูดทำไมตรงนั้นฉันไม่คอมเมนต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะในภาคของเราก็อยากให้ประชาชนก็ออกมาแต่ว่าจังหวัดระนองเองก็ค่อนข้างตื่นตัวในเรื่องนี้กันมากนะคะเพราะทุกคนก็รอแล้วก็หวังว่าโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยน่าจะประสบ
ค่ะ
ผลสำเร็จแล้วก็มีการเกิดขึ้นจริงอะค่ะ
ครับก็เท่ากับว่าจะมีการเปิดพื้นที่ให้ผู้ได้รับผลกระทบหรือว่าผู้ไม่เห็นด้วยในพื้นที่ได้สะท้อนปัญหาแล้วก็ความกังวลมายังรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับที่เราจะให้เขาแสดงความคิดเห็น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันหลายภาคส่วนนะเนาะไม่ใช่แต่ท่องเที่ยวก็มีประมงมีในด้านของเกษตรอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนนะคะ
แล้ว ครับ ครับเรื่องของการรับฟังเสียงสะท้อนโครงการแลนด์บริดจ์นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับของการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะมีการฟังเสียงแล้วก็มีการทำความชี้แจงแล้วก็อธิบายข้อมูลที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นำมาพัฒนาเศรษฐกิจกันต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งฮะท่านฮะเรื่องของการค้าชายแดนค้าผ่านแดนนะฮะเรื่องของแรงงานข้ามชาติท่าเรือระนองแล้วก็เกาะสองตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ถ้าในเรื่องของการค้าชายแดนก็ถือว่าจะค่อนข้าง คึกคักเนาะเพราะว่า ในเรื่องของเหมือนชายแดนด้านอื่นเนี่ยเพราะว่าจังหวัดระนองเองเนี่ยเราจะติดกับจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมานะคะก็มีการขนส่งสินค้ากันทางเรือนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้านเกษตรแล้วก็สินค้าเป็นอาหารประมงนะเพราะว่าจุดอื่นๆเนี่ยก็เป็นที่ทราบว่าชายแดนบางส่วนของทางเมียนมาเองเนี่ยก็มีปัญหาก็จะใช้จุดของจังหวัดระนองนะคะเป็นจุดที่ ขนถ่ายสินค้าขนส่งสินค้าอยู่ณตอนนี้ซึ่งถ้ามีตัวเชื่อมเข้ามาไม่ใช่แต่ที่ จังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาอย่างเดียวเราก็จะไปในส่วนของบิมเทคในส่วนของด้านต่างๆที่จะกระจายสินค้าออกไปอะค่ะ
ค่ะ
และในส่วนของด้านแรงงานเองเนี่ยเราก็เป็น ส่วนที่มี MOU ที่จะนำแรงงานนำเข้าถือว่าเราก็เป็นฮับในจุดนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะ ในฐานะคนที่ยังไม่เคยไประนองเลยค่ะเชื่อว่าระนองไม่เป็นรองใครแน่ๆเลยนะคะก็อยากจะพูด
อืม
ค่ะ
ถึงเรื่องของน้ำพุร้อนเพราะว่าได้ยินมานานมากเราสู้ต่างประเทศได้ไหมคะแล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นที่หนึ่งเลยไหมคะยืนหนึ่งเลยไหมคะสำหรับระนองอะค่ะ
ค่ะเราธีมเราก็คือระนองสดชื่นนะคะเรามีบ่อน้ำแร่ร้อนเรามีเรื่องในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งมีบ่อน้ำแร่ร้อนเป็นตัวชูโรงแล้วก็เรามีศูนย์ธาราบำบัด
ค่ะ
นะคะเราเป็นหนึ่งไม่เป็นรองใครแต่ว่าเราก็ยังมีฟาร์มในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่จะให้
ค่ะ
นักท่องเที่ยวหรือว่าทั่วโลกรับทราบตรงนี้ค่ะก็รอบนี้ หลายๆภาคส่วนลงมาก็คิดว่าจะใช้จุดนี้นะคะหนึ่งก็เป็นในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของด้านการรถสองแถวไม้ซึ่งจังหวัดระนองเองก็มีอยู่ประมาณ300กว่าคันแล้วก็ไปเที่ยวตามจุดต่างๆโดยเฉพาะบ่อน้ำแร่ร้อนจังหวัดระนองซึ่งมีประมาณ6แหล่งนะคะเราเป็นมหานครน้ำแร่ค่ะก็คิดว่ารอบนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็น่าจะได้รับการพัฒนาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกได้รู้กันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะได้เห็นภาพคณะรัฐมนตรีนั่งรถสองแถวไม้ที่ว่าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระนองไปแช่ออนเซ็นหรือว่าแร่น้ำแร่ร้อนน้ำพุร้อนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของทะเลเราก็จะมีในเรื่องของทะเลด้วยระนองจริงๆแล้วเราเที่ยวครบก็จะจบที่ระนองค่ะแต่อย่างว่าละค่ะเราขาดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพราะเราเป็นจังหวัดน้องเล็กนะ
ครับ
ค่ะ
คะอันนี้สองของครม.สัญจรรอบนี้พี่ว่าจังหวัดระนองจะได้อะไรเยอะมากค่ะ
ครับ
อืม
นอกเหนือจากเรื่องโครงข่าย คมนาคม ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเรื่องของคุณภาพชีวิตประชาชนแล้วครับยกระดับเรื่องของรายได้แล้วก็การกระจายรายได้เนี่ยได้มีการคุยกันไหมครับ
ก็เราได้มีการกระจายในเรื่องของการกระจายรายได้ก็ยังต้องมีการคุยกันมากขึ้นนะคะเพราะว่า ในเรื่องของท่องเที่ยวก็อาจจะระดับหนึ่งในเรื่องของค้าชายแดนก็ระดับหนึ่งแต่ในเรื่องของการเกษตรนะคะก็ในเรื่องของประมงพื้นบ้านหรือว่าในเรื่องของการเกษตรนะคะก็คงจะต้องมีการพัฒนา มากขึ้นนะคะเพื่อที่ ของผู้มีรายได้น้อยจังหวัดระนองเองก็ยังอยู่ในส่วนที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะก็รู้สึกว่าจะมีตัวเลขของอยู่ในกลุ่มของยากจนด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งที่คิดว่า
ครับ
ก็น่าจะมีการพัฒนาแล้วก็มีในเรื่องของพี่น้องประชาชนในเรื่องของรายได้ก็น่าจะขยับขึ้นนะคะของรอบนี้ซึ่งในรอบปีเรามีครม.สัญจรครั้งหนึ่งซึ่งก็หลายปีมามากแล้วค่ะและรอบนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะที่จะ กระจายในเรื่องของรายได้อะไรมากขึ้นเพราะว่าขนาดคณะเข้ามาก็ทำให้ระนองตื่นตัวได้ขนาดนี้ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านกรรณิกา เอี้ยวตระกูลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเขต10ครับนี่คือการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จังหวัดระนองนะครับ